ล้างอ่างนะคะ
ช่างดำ ช่างดำ อ๋อ
ช่างดำ
ช่างดำ
หมุนปูนอยู่
ครับช่างดำทำงานครับ ช่างดำทำงานครับน่ารักน่ารัก
ทำทำทำอะไรครับไม่ได้ทำครับเขียนปูนเล่น
อ้าว ถูกครับถูกเสื้อผ้าจะเปื้อนเดี๋ยวขึ้นเครื่องเขาไม่ขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรไม่กล้าหรอกผมเป็นนี่นะ
เอเจอคนสวยอีกแล้ว
ปู่บอกไม่เป็นไรค่ะปู่ติดดินอยู่แล้วค่ะ
เร็วๆมันสีด่างหลอกๆเล็ก
อืม
มืออาชีพเลย อ้าวย่าที่ก็มาเชียร์ปู่ เชียร์ปู่ทำงานหาน้ำให้ปู่ทานหน่อย
อย่ามาเรียกกินกันเที่ยง
ย่าที่ก็น่ารักครับมาเรียก ข้าว
นี่นะคะ
โอ้ยแต่ตอนแรกจะกิ้งมาเลยฮะ
ขอนยาง ขอนยางขอนยาง
ยางอยู่นี่ค่ะ
ขอนยางขอนยางหน่อย
เออนั่นอันที่อ๋อแหละที่อ๋อแหละหาเจอ
เป็นผ้ามัดย้อม นี่เป็นผ้ามัดย้อมนะคะอยู่ที่ราคานะคะ
หลังบ้าน
ดูแล้วกันครับตามสภาพเลยครับ ตามค่าแรงครับ
เจ้าหรือคนสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสื้อยังไม่แห้งเลย
แง่ออกไปได้
ไปกลัวมากเลย
ไม่ได้เลยพี่เนี่ย
เจ้าหรือใส่น้ำ
สวัสดีค่ะอย่าไปให้ ก็ก็เร่งเร่งทำอยู่นะคะเร่งเร่งทำห้องให้เสร็จก็จะได้ได้เอาเอามาวางขายในห้องนี้นะคะ ก็ อันนี้ปูกระเบื้องกันอยู่นะคะเร่งปูกระเบื้องเร่งทำกันอยู่นะคะจะได้ เสร็จแล้วก็จะได้เปิด เปิดเปิดร้านเนาะ
ต้องไปไหนมาออฟฟิศนั่งนี่เลย ยูทูบเบอร์เลย
ลุง พอดีว่ามาทำตรงนี้
ใครไม่เคยเห็นคนหลอก
นี้เลยไม่ต้องไปไหนเลยออฟฟิศยูทูบเบอร์นะคะ
เช้ามาก็
คุณลองลองลองคุณลองนี่เนี่ยโอ้โหมันเรียนอะไรนี่ไม่บอกให้ดีขนาดนี้เลย
เ
เรื่องอะไรตัดเล่นผมหายหมดเลย
เอาลุงพลแล้วนี้เด็กเด็กครับนี่
เอาอีกสองเอาเลย
เรียกอะไรปูนเกา ปูนเกาโอ้แสดงปูน ปูนเกา
เย่หลาย
เสื้อหนัง
ยี่หนาไหนเลยเต้นไปเป็นเต้นหนัก
ปู่มุนีใส่สูทเตรียมขึ้นเครื่องนะคะ เดินมาบ้านลุงพลเจอลุงพลกำลังทำงานปู่มุนีก็มาช่วยผสมปูนนะคะ
สวัสดีครับโอ้โห เจอแล้วสรุปเจอยัง
ร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวงงง
ร้อย ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันไซส์ เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ไซส์ L ร้อยหกสิบบาทพูดผิด ไซส์ L ร้อยหกสิบบาทส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบบาท ส่วนไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ร้อยเก้าสิบบาท
งงงงงงงเองเอาเอาเอา
ไม่เป็นไร
ร้อยสามสิบถึงร้อยเก้าเก้า
ใส่เสื้อหมด
นกยูงอ่านไลน์ด้วยจ้า เอฟ ซี สั่งเสื้อ
ตอนนี้ลุงเริ่มไอ้ปูเริ่มหอบแล้วนะครับ หอบยังครับ อ่าปูนมาปูนมา นี่
ร้องเพลงโฆษณา เอฟ ซี อยาก
ดูก่อนว่าปูทำงานอะไรเพื่อจะถาม
<laughs>
นี่นี่
สวัสดีค่ะพี่เป้
สวัสดีค่ะ ร้องเพลงนี้ก็ได้
โอ้โห บรรยากาศช่วงบ่ายๆแล้วนะ ผู้หญิงผู้สาวเนาะ คนสวยคนไม่สวยก็จะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับตกลงคนไหนคนสวยเนี่ย เออคนสวยไม่ตื่นสายหมายแล้วดำดำอันนี้วีออสนะครับ อันนี้มันเป็นรถเข็นไปแล้วฮะ โอ้โห พอแล้วครับ แต่แต่ถ้าจะให้ดีก็ขนมาไว้ก่อนนะ อีกหนึ่งคันรถนะมาจอดไว้นะครับ
พอแล้วครับผมพอแล้วครับ
เออจะหอบนะฮะ
ขึ้นเครื่องค่ะ
ผมมือนี้ก็ เพื่อนใช่
ไม่เป็นไรพี่พี่
ปูนนะครับผม เดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่จะไลฟ์สดบนเครื่องบินมาให้ดูนะครับ
<laughs>
แล้วปู่ก็บอกว่าโอ้ยนี่นะครับแอร์โฮสเตสนะครับ
แอร์โฮสเตสก็จะถามว่าจะทำอะไรมา
อืม เขาบอกมาจากไหนมาจากกกอกกันทำไมติดเนื้อติดปูนเอาผมไปสร้างพญานาคมาครับ
อ๋อเห็นเขาบอกว่าแถวนั้นฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ แถวนั้นฝุ่นเยอะค่ะ
เยอะจะเป็นอย่างนี้
จริงเหรอพี่พงษ์เขาทำอย่างนี้จริงๆเหรอ พี่พงษ์เขาทำอย่างนี้จริงเหรอโอ้ ปู่นี่ไม่ธรรมดาเลย เป็นยังไงครับไม่ธรรมดา เสร็จ
ไม่มีแต่
ก็
โอ้โห
เอา
ถ่ายรูปกับไอ้พลเลยบ่
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอถ่ายเลยค่ะ ขอได้เลย ขอถ่ายเลย
นี่ช่องอะไร
tukta saowsuphan channel ฝากกดติดตามด้วยนะคะออกมาแล้ว
ช่วยหลายแท้วันนี้
ใช่แกคล่องแคล่ว
เอาไปเอาไปเอามา เฮ้ย
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้เราไปทำไมนะ
มีขอถ่ายรูปมีในกันลุงพลอยู่นี่ ยังสิมาขอผมอยู่
สังพง
มีไหม
สังพงขออะไรลูกแล้วไป
ไม่ใช่
เนี่ย
เออทางห้องขอถ่ายรูปกับลุงพลแดงเราสิมีความรู้สึกว่าจังไง
เนาะ
โอ้ย
มันก็เสียใจ
แต่คนอยู่นี่ก็ย่างเข้าไปลุงจ๋าขอถ่ายรูปเนี่ย
แล้ว
มัน มันเหน็บผมอีกโอ้ยมันเหมือนบางคนเนี่ยเขาเขาทักเข้ามาซื้อชานะลุงจิมมี่ อ่าซื้อชาแล้วนะซื้อช่องนกยูงโอ้ย โอ้ย
ลูกเดียวเอง
ทำไม
ลูกเดียว
ป้าเนี่ยป้าเนี่ยลุงจิมมี่ขอถ่ายรูปลุงพลหน่อยว่า
ใช่ปูนี้
โอ้ย
โอ้ย
ใส่
ใส่ไปอ่ะ
ไม่ใช่
พี่โจ
ไหน โจเอาปูนนี่บ่โจ เอาปูนอันนี้บ่ซื้อน่ะ
วันไหนก็ไม่เห็นปูนจะเที่ยว
นั่นล่ะ
เป็นไรอ่ะ ปูนนะ บ่เจ้ายังไม่ยำนี่เล่าอยู่นี่
ผมก็ว่าเอ๊ะมันทำไมคือปูนมันลูกเล็กชายมันก็ใหญ่
มันจะเห็นเนื้อปูนเนื้อเกินไปละมาปูนห้าสิบกิโลเห็นน้อยเดียว
ปูมานี่ ปูมานี่
ปูนเป็นเหตุ
ไม่ใช่ปูมานี่ขอขอถ่ายรูป
ว่ามองไป
หน่อยดูว่า
หกขวบเก่า ปูนอะไร
เอามามา
โอ้โหนี่ปาก
ติดตามอยู่
เอฟซีติดตามอยู่
ขอถ่ายรูปกับลุงพลหน่อยโอ้ยเจ้าจะบอกที่เชื่อเรื่องมานานเด้อ มานา เนี่ย เออ
อ่า
จากไกลเลยเนี่ย เป็นกำลังใจให้เด้อมาเป็นกำลังใจให้ลุงพล จริงหล่อตัวนี่แหม่
ฝั่งโน้นก็ไงง่องอยู่นะคะข้างหลัง
สู้นะครับสู้นะครับ สู้ เนี่ย ก็จริงหล่อตัวเนี่ย เอาตกลงเบอร์ไทยนะผมบอก โอ้เอากอดเลยเลยพี่เอ้ยกอดเลยนะครับกอดแล้วนะครับกอดแล้วกอดแล้วนี่ดูกอดแขนแล้วนี่ กอดแล้ว เออยังฉี่แน่ โอ้ยจะไปหาวายจะเชื่อเรื่องปัญหา
ใครนะครับมันมั่งเหรอว่าเอาปูนอะไรใส่ ไม่ถามมันมั่ง
ดีได้ใส่ลูกเดียว
โอ้ สอบ ร้อยบาทนะ กูก็อย่างเดียวเลยนะครับใส่ให้ปูน
อย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลย
ว่ามันไม่เขียวเลยเนาะ ว่าอยู่ผมก็ดู
อะไรได้เงิน
แล้วไปบอกว่ามาจากช่อง
มีอะไรขาย
มานี่เลย
ช่องแม่
มานี่เลยไม่ต้องไปปรับกล้องเลยมานี่เลย
เรียน
พี่โจ้เอาปูนอะไรใส่ครับพี่โจ้ ใครบอกเอาใส่ครับ
โยนโยนนะ
ปู โจ้บอกว่าปูให้เอาใส่
เกมทั้งคู่ เอามา
เอ๊
มาแล้วแพ้เราแพ้
เราแพ้
เพราะประชาธิปไตยสองต่อหนึ่งเราแพ้ พูดไม่ได้ปูให้เอาใส่
ผมก็ดูอยู่ทำไมคนนั้นไม่เขียว
ว่าหาปูนอยู่ว่าปูนปูนลูกนึงห้าสิบกิโลไหมล่ะปูนแหละตอนแรก ตุ้งหน่อย
คนตายเฉยๆ
แล้วนี่ยังนี่ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปูนมันใส่น้อยมันจะใส่สักลูกหนึ่งดีนะเอะใจ ใส่ลูกเดียว
ดีนะผมดีนะผมมาเห็นก่อนนะ ไม่งั้นหกกระสอบก็ไม่พอตรงนั้นน่ะ
ใครจะซื้อนะคะต้มแม่ห้าบาทสิบบาทนี่ก็ขายขายเป็นกิโลก็ขาย
นิ่มจะขายใครนะคะ
ขายต้มแม่ขายเป็นกิโลก็ขาย
ขายเป็นกิโลก็ขาย แลกแลกไข่เคี่ยมขายไหม
เที่ยงก็ขายอะไรได้เอาหมด
เอาหมดใช่ไหม
พี่พงษ์ก็ขายนะพี่พงษ์
ขาย ขายตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป
ขายขายขายเลย
ประกาศขาย
ขายคุยชื่อผมเด้อครับเด้อมาเอาเด้อมาเอาเด้อพี่น้อง
เอาเด้อครับสิซื้อสร้างผมมาเด้อครับยิ่งกินยิ่งมันยิ่งยิ่งก็ยิ่งกินยิ่งอร่อย
ยิ่งกินยิ่งมันนะครับยิ่งกินยิ่งอร่อยต้องช่างพงนะครับ
เขาบอกว่าเสียทองเข้าหัว ไม่ยอมเสีย
เสียทองเข้าหัวหัวขยะมัน
อ่าเอาแล้ว
แม่เอ้ยครับครับครับยอดแล้วครับ
สมัยนี้ก็แถมข้าวข้าวข้าวให้กระสอบนึงด้วย
หนูแถมสอง
นะแถมสองเลย
แถมแถมมาเจ้าเลย
เอาเอาใครจะเอาช่างพงกดหนึ่งมาเด้อ
ใครจะเอาส้มแม่กดกดสองนะ
เอาก่อน
เขาจะขายแล้วเขาจะขายเจ้าแล้ว
กินไม่ได้กิโลขายแล้วสมเด็จ
กินมาแล้วดิ
สองพันครับ
กิโลขาย
ได้จุดกินมาแล้วก็ไม่ซื้อได้จุดกินแล้วมีคนซื้อ
ชัดเจนนะ
สรุปว่ามีคน
รับปากแล้วนะจ้า สองพัน
สาวเอไปแล้วนะคะไปแม่กู้สาวเอไปแล้วไปแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไอ้หลีบ่ คนหนึ่งเต็มเลย เอาแล้ว
แม่เป็น
ไปแล้วแม่มาต่อยไปแล้วครับ เอาผัวไปเอาผัวไปขายไป